อ่าสบายดีตอนเที่ยงมื้อนี้มาเฮ็ดกินเฮ็ดกินมื้อนี้อ่าได้เชฟใหม่มามื้อนี้ชิ้นหยังชิ้นหยัง
ຊີ້ນງົວ
อ่าตะ
วันนี้มีอาหารดีมันลาบ
เมนูหยังมื้อนี้
ปิ้งซอยจ้ำ
แบบอันน่ะสำลาเนาะ
สำลาสำลา
อ่าบรรยากาศตอนเที่ยงๆกำลังเช็ดกินยังไงข้อบ่แม่นเนาะเออเราใช้ตู้เย็นไว้ชิ้นงัวหรือว่าเนื้องัวอืมสำได้ส่วนหนึ่งก็โอเคเด้นะ
ได้แล้วมาพยาเนาะ
สามคนบ่หลายนะมื้อนี้
เป็นหยัง
กินข้าวก่อนจึงเฮ็ดเวียกสี่คูณสี่เมตรพอแล้วติเบิ่งเชฟเฮ็ดกินมื้อนี้บ่ได้มีหยังดอกยังใช้ข้าวครัวบ่แม่นจัดไปโลด
เออเสือสีเซฟเซฟเสร็จให้เบิ่ง
สูตรเพิ่นใส่น้ำปลาพริกไทย
หนึ่งซอส หนึ่งบวง
เอาแบบนัวๆนะ
มีซอสหอยน้ำโอ้ยเบิด
ใส่บ่เป็นนัว
ใส่ใส่
นี่นี่เป็นนัว
รสดีป่ะนี่ขนมเป็นบ่
เออ
ลงไปเป็นนัวแล้ว
อืมเกลือหรือเป็นนัว
นัว
กินแล้วทำงานต่อผสมปูนหาเปาอันนี้เช็ดแจวเนี่ย ทับกระเทียมใส่ จังหอม โอ้ชิ้นงามเนาะ
ครับครับ
ตัวเป็นชิ้นงัวน้อยเด้อนี่ แต่ว่า ชิ้นแต่ว่านนี่เราเข้าตู้ไว้ อีหยังน่ะบ่รู้
ขิงขิง
ใส่บ่ขิง
โอ้ ว่าบ่จักนี่แหละตัวมันคักตัวนี้ได้นี่ หอมได้นี่ ใส่หน่อยหนึ่งเนาะ บ่มักบ่
ตั้งช้า เอาปิดคลิปก่อน โอกาสหน้าสิถ่ายใหม่
โอเคปีหน้าพอกัน